จะอาหารญี่ปุ่นหรืออะไรไม่สนใจแล้วซุปมิโซะมันก็ต้มจืดดีๆนี่แหละ เพราะฉะนั้นใส่เนื้อสัตว์หรือหมูสับก็คงได้เลยเนาะ ก็บังเอิญไปได้หัวเชื้อสำเร็จรูปซอสมิโซะมา ไม่ได้จากไหนไกลหรอกนะ ได้เป็นของแถมที่ซื้อสาหร่ายวากาเมะมาจากตรงตะกร้าด้านล่างซ้ายมือนี่แหละ วิธีทำก็ทำง่ายๆนะ แค่ต้มน้ำให้เดือดและใส่หัวเชื้อซุปมิโซะลงไป หลังจากนั้นเทไข่และกวนไปเรื่อยๆ แนะนำใส่เนื้อสัตว์ที่ปรุงสุกตามลงไป เพราะจะได้ไม่เกิดไขมันลอยตัวขึ้นมา หลังจากนั้นโรยสาหร่ายวากาเมะตามลงไปพอให้มันสุกพองตัวจนเต็มที่ก็ถือว่าเป็นอันโซยได้ ที่ได้เมนูนี้มาก็เพราะเซตสาหร่ายวากาเมะตรงตะกร้าด้านล่างซ้ายมือนะ ซื้อมาเขาก็ให้เลือกว่าจะเอาน้ำจิ้มหรือหัวเชื้อชาบู หรือซุปมิโซะก็ได้ ก็อยากแนะนำให้มีติดบ้านแหละสาหร่ายวากาเมะเนี่ย เพราะทำกินง่ายใส่น้ำร้อนพองตัวก็ถือว่าเป็นอันกินได้แล้ว เคี้ยวกรุบกรอบชิ้นใหญ่ ใส่น้ำซุปก็หอม ใส่หมูกระทะก็กินเคี้ยวอร่อย วันนี้ขอตัวไปโซ้ยก่อนละ ใครที่อยากได้บ้างก็จิ้มเลยตรงตะกร้าด้านล่างซ้ายมือ
จัดไปคำโตกินข้าวเลยทุกคน โรยเข้าไปบนตัวข้าว